ใช่แล้วล่ะครับ ไปดูโชว์กันอีกแล้ว รอบนี้จะไปที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ และเลือกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า อยู่กรุงเทพมีบริการขนส่งสาธารณะให้เลือกเดินทางมากมาย ถ้าเป็นรถยนต์ก็ทางด่วน แต่ถ้าอยากสบายไม่อยากขับรถก็รถไฟฟ้านี่แหละ เพราะในบางช่วงเวลาและบางจุดเราไม่ต้องไปเจอรถติดอยู่บนถนนนานๆ วันนี้ก็เลยเลือกเดินทางด้วยรถไฟฟ้าละกัน มาดูแผนที่รถไฟฟ้าปัจจุบันกันครับ มีเยอะมาก ทั้งที่กำลังทดลองใช้งาน ส่วนต่อขยายสายต่างๆ ที่กำลังก่อสร้าง ก็เลยต้องวางแผนการเดินทางให้ดี ผมอยู่ดอนเมืองจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ ก็ต้องขึ้นที่ดอนเมืองแล้วลงสถานีบางกะปิ เส้นทางที่จะไปก็แค่ขึ้นรถไฟฟ้าสถานีดอนเมืองจากสายสีแดงไปลงสถานีกลางบางซื่อ แล้วต่อสายสีน้ำเงินไปลงสถานีลาดพร้าวเพื่อไปขึ้นสายสีเหลืองลงบางกะปิ แต่ในเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าทั้งทีสีชมพูก็เพิ่งเปิดลองไปอีกเส้นทางก็แล้วกันครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่อ้อมมากๆ ใช้เวลานานมากๆ เริ่มจากสายสีแดงที่สถานีดอนเมืองเหมือนกัน แต่ลงแค่หลักสี่เพื่อเดินไปขึ้นสายสีชมพูอย่างที่ตั้งใจ แล้วไปต่อสายสีเขียวเพื่อไปสายสีน้ำเงิน แล้วก็ไปขึ้นสายสีเหลืองมุ่งสู่บางกะปิ ลองไปดูสถานการณ์จริงๆกันครับ
ระนคร Next station ราชภัฏพระนคร
ออกจากสถานีสายสีแดงที่ดอนเมืองตอนบ่ายโมงสี่สิบห้ามาถึงสถานีสายสีเหลืองตอนบ่ายสามโมง แบบไม่แวะพักเดินต่อเนื่องขึ้นรถต่อเนื่อง คือจริงๆถ้าขับรถยนต์ไปจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่ว่ามานั่งรถเที่ยวกะจะเอาให้ครบทุกสีเลย ตอนนี้ก็คือต้องเดินทางต่อไปที่ปลายทางบางกะปิ และเราก็มาถึงปลายทางสถานีบางกะปิครับ เดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าก็จะมีทางเชื่อม ไปสู่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ เห็นไหมครับว่ามันมีอยู่สองชั้น ชั้นล่างนั่นนะครับ คือทางเชื่อมที่จะเข้าห้าง เรียกว่าเดินกันยาวๆไกลมาก ซึ่งข้างในเดอะมอลล์เขาก็จัดธีมคริสต์มาส เพราะในวันที่มาถ่ายก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ขึ้นไปเลยครับ mcc Hall ไปดูการแสดงด้านบนกัน